กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ 2 วันที่ 3 ครั้งตอนที่ 2 บทที่ 10 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavatā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yebhuyyena bhagavatā tesu dassanaṃ upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ samayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhagavato sāvake cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, dehaṃ devakāyaṃ paripūressanti. Atha kho devatā bhikkhū āmantesi: Bhikkhave bhikkhave sutavā sutā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi.
ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ กิตถา ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ จิตตามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตะสุทานังสาธุนังมนสิกโรธาภินันติ เอวัง ภะวันติโขเตภิกขุภะคะวันโตปัจจโสสุงภะคะวันตาเอตะทะโวจะ สิโลกามนุสสมิงทุยาภมาสตาเยตินุสาปะสมาธิตาปุถุทิวาทันติโลลหะติปโนโอทาธรรมสาสุตาวิกาลาพิลาวิโยปจารเตเทโยเตปริเทวะ ตโตอมันตติตถาโลเกระเนเตเทวกายาวินตาเตวิชานาภิกโวเตจะภะคะมุงคาวุตาสนังเตจะวะพุทานัง อามานุสานังมัสนังอเวเกสุตาขุงสังฆตังทางลิงสัง สังตะเอเกตทานังอามานุสานามาสสุงอปเกนะตังคุงอสติสิกาคุงวาจจะ สัพพังอภิญญายะวะขยวาสุมาตโตอมัญญติตตาโลเกระเนเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาภิกโว เยโวหังเยโกิตมิงวิหาริกุณโสทัตหันตปะกราหุภาคาวิรุตวา อิทิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนมัทมนาภิกขมุงกุณังมิตินังนิสันติกาเอวะจารกาลนันโตทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุงกุณังมิติงวนัง สาสาริสาสาขานันโนนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุงกุณังมิติงวนังอิเจเต โสรถาสายกาลนันโตนิโนทิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุงกุณังมิติงวนังเวสสามิกตสาสานันโตทิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุงกุณังมิติงวนัง กุมิโรราชาอิโกเวสนุสาเยพุทโยสุนัตังยคาราชติวานุโหกุโสตัมติวนังภูมิจติสังราชาราชโสปสาปติสัติอธิปติมหาราชาโสอุตาปิตตาภะทนามาภะลายที่มันโตยุติมันโตโนโตติสันติโนธรรมนาภิกามุกุนังมิติวนัง ที่การที่ทางราชายุนโหโสติ มหาราชาสันติโสพุทธาปิตภะโวทานามาภะราทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมทัมมานาภิกามุกุนังมิติวนังปัจจิมาทิสังราชาวิโขปสาปติสันติมหาราชาสันติโสพุทธาปิตภะโวทามานาภะลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุกุนังมิติวนัง อุจจาระทิสังราชากุเลวตตสาติขายวติ ทิปติมหาราชาสันติโสพุทธาปิตภะโวทานามาภะลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุกุนังมิติวนัง ปุริมาทิสังยตติโขทักษิณาวิรุณโกปฏิวัติวิรังโกโรกุณฑาทิสังยตโตรสิหราชาสัพพันตาจตุรสิสาทรัตมาทัสุตเวนะกติวัตเวเตดา โนเตสาอาคูปนัสกาลามายากุเทนตุเวทันตุวิทูวิทูโรจาหัตนังโสจะสังโสกิระทุวันนุทุ โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาทะเลจิตเถโนจักขโพนะโลชานะตาสโพ อาคูปสิงโขเทวะติวรุสาเอเตจันทาโนนัปราสหราภิโมระมุงภิกขุนางอภิติงวนังอาคูสนาคาเสเสยากามตราอาคูพยคาสาวยติภิกขุมุง ทัตตะตะอาคูนคาสิโนอารันโตมหานโกโสภคาวติงวนัง เยนะคารัสเชนะตาพุตาธิวาทิยาปกิริตคูเวหายสาเตนะตัตตาติตาสุปนาอิติยตามมังอภิยันตานาคริโตสุปันโนเฮมะกาโน สัญญาหิวหิวุตาปัญญานาคาตุนาทัสตังตัง ทิตาวิหารตเถนะสัมมุทังอสุราติตาตาโลวรันเถติอิทิมันโตสมันโตสัสสิสโมอายุสนาตวสังฆา เวปาจิตตุติตจะวัตโตนะมุจีสหตัญจะทุกิรัตนังสเพเวโรนกานิลาเลงเสนังวามามุงสมโยธานิพันตันเตวิกุนังสมิติงวนัง อาปูตเทวาปฏิวีเตโชวโยอาคูรุณารุณาเทวาโสมุรสาสารุณารุณาหิกาอาคูเทวาสันโนเตเตกายาลเพนันนันอิทิมันโตอิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวารุตเทวาตาลียะเอตมาลุวายาม อนัสุปริสาเทวาสมาบุรุกาสุปริสาเทวารุติตามาคูปรคิตานาคติตาบุริสวาคูปรวากาลสุนังวัตโตเตโสโลมะรังปุริสโต สเตเตรายากายาลเปรนันวโยทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิตินัง อาคูตปาเทวานุนาอิลาลาโลชาจะอุปมามันตุสิโกอรุณาสถาธรรมาจะอุตตาลลิกาสุสรุสรุสิจาอาคูอาคูวสามนุโนทเสเตกายาลเปรนันวโยทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงภิบูนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามสานุสาสาริกาลุกาอาคูอาคูปโนริสาอาคูริโนเทวาโสริสาอาคาอาคูเทสติโนนเตเทเททากายาลเพรนันตมันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนัง ทุมากุรุณากุณาอาคูสาสหากุณากุณาโอภาคุเทวาสุนาสุนายาอาภิสยาจัสสิโนสันนังอาคาวิโนโนทิสา อภิตติยสเตเทสายากายาเพรนันตโยทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนังเขมิยาวิตายามาเนสันติโนตุวิตานิทาตุวิตากัตตานินาโนอาคูปตุกาปณิตาสเตเทกายาเพรนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนัง Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Sabbe abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.